อันนี้นะครับ confirm แล้วนะครับตรงนี้บ้านโคกกอกโค้งบ้านโคกกอกนะครับ โค้งบ้านโคกกอกอย่างเบียน
มันก็มาเถีย
จักกลางรวมยังไงดอกไปต่อไปอีกพื้นต่อไป
อันนี้ยังใส่
ร้อนมาก ไปต่ออีกที่หนึ่งนะครับเป็นพื้นที่โกดัง โกดังผมก็ สร้างไว้เมื่อเท่าไหร่กี่ปีแล้วสามปีหรือยัง โกดังน่าจะสามปีละ อันนี้ขายราคา ถูกๆชาวนาซื้อได้เป็นราคาไม่ใช่ราคาหน้าเลือด เป็นราคาแบบว่า
แม่อยู่ทางหลังนี่คันหมใหญ่บ่
มีอะไรนะ
ขั้นหงไงบ่แน่ใจ
คันสอง เอาลงหรอบ่ อันนั้นอันก็จะเสียใหม่นี่
ก็เป็น
อ้ามันหกคน
เดี๋ยวไปอีกบ้านหนึ่ง
อันตราคาผมดีกับเจ้ายังหนัก
ค่าถมทีนี่เบิดหลาย
เท่าไหร่ขายสองแสนหรอ
บักบ้ากูซื้อมาสามล้านกูว่าพุ่นน่ะ สามล้านสองพุ่นน่ะซื้อมาไร่ละสองแสนตะกี้ ไร่ละสองแสนห้าไม่ว่าจะไปได้ มีคนสนใจมาแล้วน่าจะซื้ออยู่ ผมจะขายราคาแบบไม่มีเงินก็ต้องหามาซื้อ ราคาแบบบ่มีเงินก็ต้องหามาซื้อ
พอซื้อปุ๊บขายตอนไหนปั๊บเลย
ถูก
แต่กำไรเลย
เขาธนาคารก็ได้ ให้เขายึดก็ได้เพราะว่า มันเกินจริงราคามันเกินจริง กำลังถึงอีก
ผมยูริคือบักจูบ้งไปจังไหมครับ
ไทยรถมีนุ่มนะ
ยามทวง หัน
ต้นกาครับมือเดียวเรียนเมื่อไหร่
โอ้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 คุณอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยันน่ะ
เนี่ยพี่เนี่ยมั้งเนี่ยเป็นคนเห็นหน้าเนี่ย นี่แหละคิดมอสไซค์มาเนี่ยเรากำลังสิไปก็ได้บุ้ง
แสดงว่าเพิ่นก็เฮ็ดมาโดยตลอดตั้งแต่
ใช่ตะกี้ตะกี้แก่เป็นเฮดบอตะกี้เป็นเฮดเลย
เอาเอา
แล้วก็แบ่งข่าว
เออแล้วก็แบ่งกันกินให้กันแห่งกินนี่ซื้อบริวารเซาไปอย่างนี้ ขันเซามันมันจะมีสัญญาเนาะ
ใช่
เออ
อ้าวคุณดูเยอะมาก ข้างใน
มามามาอันนี้สวยนี่มองนี่แห้งสวยนี่
นี่ผมด้วยนะนี่
แม่ถมแน่นมากถมแบบเป็นล้าน
ขอบ้าน ขอบ้านหลังหนึ่งได้ไหมคะ
จะไปตั้งไว้ให้พวกเธอนอนแล้วค่ะที่ขอนแก่นนะคะหลังแบบนี้ ห้อง
อุ้ยเลิศจัง
นี่แหละ
ขอห้องหนึ่ง
แม่แซม
สมีหนึ่งหลังนะ
แต่ว่าห้องน้ำในตัวไม่มีนะ
แม่แซมมาหลังนี้นะ
แม่จอดเลย
ห้องน้ำไปคล้องกันหน่อยเด้คล้องใส่ไก่ข้าง
ไปไปจอดข้างในดีกว่ายังบ่แดด
จอดดีละ
มันแดด
โอ้ยกูกับสัญญาไปเลยเฮ้ยก่อนตัว น้องเบนดูแลบอสดีมากก็บอสโดนแดดพี่น้อง
ๆบอมันน่ะสิเดินแดดไงมันก็เลย
อ๋อมันโดนแดด เปิดตัวให้หน่อยจ้า
เปิดตั้งแต่
เมื่อเมื่อกี้ถึงมันขี่ไก่เขาเมื่อกี้น่ะมันเพิ่นบอ เพิ่นเอาที่ไปเขาเดียนบอเรื่องไหนหรือมัน ไปคนละง่ามเข้าตี
มองเห็นแต่มอถือ
อันนี้ก็ทั้งหมดพื้นที่ สิบสามพี่พี่บ่าวเปิดโกดังขึ้นให้ด้วย พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดสิบสามไร่นะครับ อันนี้ถมไปแล้ว
ใช่ซ้ำ
ฮะ
ของหน้ามันใช่ซ้ำ
อันนี้สิบสามไร่พี่น้องแล้วก็ถมหลายแห้งพอเบื้องจากข้างๆเลย ดูจากข้างๆเลยนะครับว่า
ขึ้นประมาณห้าเมตรนะ
มันต่ำมาก
ห้าเมตรอะบอล
ดูข้างๆ เราถมเยอะมากนะครับถ้าดูดูเลยว่าถมเยอะมาก เพราะบริษัท บริษัทผู้ยันฟินแลนด์ตอนนี้ที่เราก่อตั้งเราเราจะปิดตัวลงแล้วไปเปิดที่ไปเปิดที่สาขาขอนแก่นนะครับ ปิดอยู่นี่ปิดบริษัทปิดบัญชีปิดเนี่ยทุกอย่างอะไรไปอยู่พุ่นพี่น้อง
ใช่ใช่บอกขอนแก่น
ย้ายเข้าขอนแก่นเพราะว่าทางขอนแก่นเขาบอกว่าเราไปอยู่ขอนแก่นแล้วต้องไปตั้งอยู่ขอนแก่น อันนี้ให้อันนี้ให้เลยนะครับให้หมดเลยที่ที่ดินตรงนี้ อาคารโกดังนี้ก็ให้เลยถ้าจะเอาให้โกดังเลย ยาวไปถึงข้างหลังห้องน้ำก็มีให้หมดกี่ห้องพี่บ่าวห้องน้ำสิบบ่ ตรงมันยาวไปถึงข้างล่างพี่น้องแต่ว่าอันคอยถมจะพอมองคอยอันจัดงานในซื้อมันไปหอดพุ่น
ข้างขางพร้อม
ใช่ โกดังให้หมดเลยนะครับใครอยากเอามาทำใครอยากทำโรงสีหรือว่าอยากทำเรียกว่าอะไรนะพวกโรงออกเหล็กอะไรเงี้ยเหมาะสมมากนะ
เป็นเป็นโรงงานได้พร้อม
คอยให้ฟรีคือ คือคิดคิดแต่ค่าที่อ่ะค่าที่ก็ลดได้อีกอยู่ ขายหมดอันนี้
ให้หมดเลย
คือเหมาะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ทำพวกซ่อมรถซ่อมอะไรมีออฟฟิศมีอะไร
ขายปุ๋ยขายอุปกรณ์การเกษตรขาย
ได้ได้
ได้เบิร์ด รถโฟล์คลิฟต์เนี่ยขายพี่น้องโฟล์คลิฟต์เนี่ยขายพี่บ้าไปประกาศขายพอรบ ไปขายโรงสี เอาบอ
กาฬสินธุ์เออ
ถ้าว่างเลย
เดี๋ยวโทรหาเจ้าดอก
อ๋อ ไปเปิดประตูให้เขานะพี่บ่าว ได้ฟรีหมดนะครับได้ห้องได้อะไรนี่แบบนี้เลยมีประตูมีอันนี้ล็อกหมดเลย ไม่มางไม่มางไม่เอาคืน แต่ว่าโฟกลิฟไม่ได้ให้เด้อ โฟกลิฟบ่ได้ให้โฟกลิฟบ่ได้ให้อันนี้ห้องทำงาน อันนี้ห้องทำงานนะครับ โอ้คิดหอดดิ คิดหอดห้องเด้อบ่ได้คิดหอดอย่าง โต๊ะทำงานนี้ก็ จะถ้าถ้าเอาก็ให้ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรส่วนโต๊ะอาหาร
ของกันได้บอกยังไปหมด
เอาจริงถ้าเขาถ้าถ้าเขาจะซื้อนะ ให้เลยถ้าถ้าเขาจะซื้อจริงๆ
ถ้าซื้อตอนนี้
ใช่
ตอนนี้ยังไม่ขนไปเอาไปเลยแต่ถ้า
แมนทำ
ซื้อช้าหน่อยอาจจะขนไปแล้วต้องมาผ่านใหม่คลิปไว้
ถ้ามาซื้อตอนเนี้ย เอาไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดซื้อตอนที่ว่าแต่เดือนหนึ่งอาจจะมีแต่ห้องให้แล้วก็ built-in ยังอยู่เหมือนเดิมแอร์อะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม
นี่ได้อาวุธกลับเลยนี่
นึกเอาไปรวด
ผมกำลัง
ห้องอันนี้ห้องสอง ห้องสองก็ ห้องแพ็คของ ห้องสามก็ห้องแพ็คของเหมือนกันล็อกไหมนี่ ถ้ามาซื้อเร็วก็เอาไปเลยโซฟาไปเลยเอาโซฟาไปเลยอันนี้ซื้อแพงมาก ถ้ามาเอาก็มาเอาไปเลยโซฟาเอาไปเลย โซฟาเอาไปเลยพี่น้อง โซฟาเอาไปเลย แอร์ก็เอาไปเลย ทำเป็น อู่รถอู่อะไรลงทรงลงสีก็เลิศนะมีแอร์มีอะไรให้หมดแล้วนะ หม้อไฟก็สามเฟสอย่างดี อันนี้ขายราคาถูก ซื้อมาสามแสนกว่าบาทเกือบสี่แสนขายราคาถูกรถโฟล์คลิฟต์นี่ ขับไม่ถึงสามสี่โลเองรถไฟฟ้าไปขับที่บ้านเรา ติดต่อมาได้นะครับ ผมซื้อมาตัวเนี้ยประมาณสามล้านสองหมดเนี่ยสิบสามไร่ อยู่บ้านหินเหล็กไฟสิบสามไร่พี่น้องมาเปลี่ยนไปข้างหลัง สิบสามไร่นะครับ เหมาะสำหรับ ทำเกษตรกรหมายว่าเรา อยู่แถวนี้เขาเห็นหน้าหลายพี่น้องขันเขามาเห็นหม่องสต็อกเก็บขายปุ๋ยอาทรงอาเสียเพื่ออะไรอยากเก็บไว้กะ สามล้านสองซื้อมาแต่คุยกันได้เอาแต่ค่าดิน มองนี่เอาแต่ค่าดินสามล้านสอง ค่าก่อสร้างประมาณหกเจ็ดล้านกับพวกเอาพี่น้องห้องครัวมีหมดแล้วห้องครัว ห้องครัวห้องอะไรมีหมดพี่น้อง บ้านได้ใส่จักเทียสั่งไปซื้อตัดหยาเอาไปกับไปเบิ้งห้องน้ำมีสี่ห้อง ไปเป็นระเบียง เออบางขึ้นข้างบนเออ อันนี้เป็น ด้านหลังนะครับจะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ มีแท้งน้ำให้หมดแล้วมีแท้งน้ำมีหม้อไฟสามเฟส มีหม้อไฟสามเฟสพี่น้องฮอดพุ่นเด้อสิบสามไรฮอดพุ่น สิบสามไร่ถึงนู่น
เราขึ้นรอด
สิบสามไร่ถึงนู่นนะครับ อ้อมไปขอบนู้น ยาวถึงนู่นเลย มันสิลงไปพี่มันจะหอยพุ่น
บักเลิกนี่นี่
เห็นบอกกอไผ่นั่นหอยพุ่น เบนคิดเธอคิดว่าบอสบอสถมมากี่บาทเธอดูอยู่หรอมันสูงไหมสูงเนาะ
เบิ้งเอาให้เพิ่นเบิ้ง
สูงมากฉันถมไว้สูงมาก
ผมถาม
สามล้านสองมาเสื้อเลยต่อได้
ในราคาผมทีตอนนี้
บอส ประกาศหาที่ที่ได้บ้านนกดาวสีแดงหน่อยให้โทรหาพี่หนุ่มหน่อย
ทำไมอ่ะ
เอาเบอร์โทรยกอยู่น้ำเน่าผมหาไล่แล้วบ่เจอ
แต่อันนี้ไม่ให้นะอันนี้จะยกกลับไปขอนแก่น
ใช่คือเบอร์โทรยกอยู่น้ำเน่าไง
อืม
แจนให้รถยกอันของเรามาจังบ่มันยังบ่แพงแห้งของเพื่อนน่ะ
อืม
ก็ประกาศหานะครับเอื้อยที่ได้บ้านนกดาวสีแดงโทรหาพี่หนุ่มเลยเด้อ
มันถึงนู่นนะมันมันจะยาวแบบนี้มันยาวบางสี่นี่เห็นบ่เห็นเห็นเสาบ่หมองหกหกนี่ของเขานี่ไปหาพุ่น
ครับ มันสิแทนไปยังสี่ไปยังสี่พูด
แล้วก็ได้มาพี่ไปหาโกกล้วยพุ่น แล้วก็ได้มาพี่แล้วก็ได้พุ่น
หอดน้องหุ่นมันบ่ครับ
พูดพุ่น บ่เขาก่อไผ่เห็นบ่นั่น
อ๋อ
ก่อไผ่ละแลนแลนเขียง
มันมีน้องเลยเหรออยู่มุมนั่นบนบ่
กว้างหอน้อง
อ๋อ
น้องอยู่นี่น้องอยู่หลังเราดาวตัวห้องนะ เราใช่หมดเลยนะอันนี้ถมได้แล้ว จักเมตรอ๋อเดี๋ยวบนข้างหลังด้วย
สี่เมตร
อันนี้บ่
สามเมตร
ห้าเมตรกว่าที่ผมขึ้นมานั่น
ถมห้าเมตร
เกือบถึงสองสันนะ
ถมไปห้าเมตรนะครับ
โอ้เถื่อน
ซื้อที่ดินมาราคาสามสาม สามล้านสองแสนนะครับ โฉนดมีนะครับมีมีทุกที่ที่พูด ไร่ละเท่าไหร่นี่มันตัวไหนคูณดูสิบสามไร่ดูสามล้านสองคูณสิบสามดูหารสิบสามดู
สามล้านครับสองแสนสองแสนห้า
สอง สองแสนใช่สองแสนอ่ะสองแสนห้า
กลมๆครับกลมๆ
ตกไร่ละสองแสนห้า
มีก่อสร้าง
สองแสนห้าเนี่ยหมายถึงว่าได้ถมขึ้นเด้
นอกดาวมันมันมีหมองล็อกเนี่ยไม่มีหมองเกาะเลยเอาแต่หมองเกาะคือเราคืนนั่นเลย
หัวขึ้นได้เลย
สี่มุมมันมีหมองเกาะ
แล้ว
เออนั่นละมันมันมันยกไปได้เลย
อืม
คนเบิ่งทะเลเนี่ย
ยกขึ้นได้เลยเพราะมันมีหู หลังคาเชื่อมกันเนาะ
ให้ลูกเห็น
นี่แหละมัน มีของอยู่เลย
แล้วก็ห้องน้ำข้างหลังหนึ่งห้องอะไรอย่างเงี้ยป้าเบล
ยกยกไม่ยากอะยกมีหู
ขายถูกมากสิบสามไร่
ไม่ยกยกไปเดินไปไว้ไหนไม่
สามล้านสองแต่ว่ามูลค่าก่อสร้างนี่ไม่ได้คิดเดทราดปูนอะไรให้ฟรีเลยนะครับหม้อไฟ หม้อไฟสามเฟสพี่นุ่มเอ้ยหม้อไฟห้องสามเฟสหม้อไฟอย่างไรของห้อง
เขาจะให้สามเสียงครับไปโรงงานเลย
หม้อไฟสามเฟส
ไปโรงงานเลย โอ้นี่นี่นี่ผู้คนดูถามเลยว่า
สวัสดีจ้า มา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 เข้าโฮมก่อนคุณพี่
ไม่บอกเลยนะครับผู้ซื้ออย่างนี้ได้ เขาจะซื้ออย่างนี้ เอฟซีบอก
ซื้อรถ
ถุงเงินไปเลยน่ะ
เอาพกให้มาและบ่
แม่คุณน่ะ
จังใจ
สีซื้อเลยบ่
ใจเลยใจไม่ได้ถือแท่ง
<laughs>
ใจไม่ได้ถือแท่ง
มาซื้อที่นะครับ
ก็คนมาให้รูป
ไฮรูป เอฟซีไฮรูป สวัสดีครับเขาข้างในก่อนคุณพี่มันห่อนนางก่อน ก็ใครอันนี้อันนี้คือเราเราให้ราคาเฉพาะพื้นที่ดินเลยเรา จริงๆแล้วอ่ะต่อได้อีก <laughs> ต่อได้อีกเพราะว่าโค้งสร้างนี่สร้างเมื่อประมาณสี่ห้าล้านพี่น้องเฉพาะโค้งเหล็กนี่แล้วก็ลาดปูนลงเสาเข็มลงหยัง มีแอร์มีหยังสีหน้า
นี่อ่ะเนาะ ไม้มึงกัน
เพลงกับรับสายบท่านคนสื่อ ป้ายนี้ก็ใช้ต่อได้นะฮะแล้วก็ไปขออนุญาตเองแค่เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่ ป้ายนี้หมดทำมาหมดแสนห้า โลอันนี้ออกพี่น้องโลตัวหนังสือออก โลตัวหนังสือออกแล้วก็เป็นบริษัทใหม่เดี๋ยวเลย
ไม่ชิ่งกัน
ไม่ใช่โกกิ
ใช่เหรอ
ใช่โกกิมา
ว่ารถไม่ไม่ชิ่ง โอ้โห
โกกิและแฟนแฟนหนุ่มของเขา ซื้อเปล่าหรือใครมาดูสิ ขายถูกมาก กรีดกรีดพี่กาดหล่อมาก เดี๋ยวให้คอนแทคนะครับใครสนใจพี่กาดอยากติดตาม เรียกใช้งานได้
ขายก็คือขายอันนี้แล้วก็พื้นที่นี้ทั้งหมด
หมดพื้นนี่ซื้อมาสามล้านสอง ถมหมดประมาณล้านหนึ่ง แล้วทำอันนี้หมดประมาณห้าล้านคือหกล้านอ่ะไม่เอาเอาเฉพาะค่าที่ดิน
คือไม่แบ่ง
ไม่แบ่ง ขายแผ่นเดียวเลย แบ่งกันไปเสีย มาซื้อที่เหรอคะอุ้ยมาดาม มาดามมาซื้อที่
จะมาอยู่นี่เหรอ
แต่นอนคือบลงหรอนอนคือบลง
พี่นั่งเลย
นอนหลับไหมคะบ้าน แอร์เย็นไหมจ๊ะ
คือคือถ้าพี่มาเบิ่งเดี๋ยวว่าโฟกรีบที่ดินที่กระจบราคาในเร็วกับไห้ในเร็ว เอาตามที่ว่าเราประกาศตอนนี้พี่มาเบิ่งเลยอยู่บนบนมากัน โอเคยินดีครับพี่มามาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
เอามีคนมาซื้อทีละบ่
เบิร์ด
เนี่ยคือแจ๋วเลยของพี่นี่ในการเลยนะ
ขายขายเร็ว
เออทำเฟอร์นิเจอร์ดีนะเดี๋ยวโปรโมทให้อีกเอา
บ้านเหรอ
โปรโมทให้เลยบอลเคยไปอยู่
ซื้อบ้านหรือว่าซื้ออะไร
อะไรนะสมคิดเหรอ
อ๋อซื้อโกดัง
ที่ไหนนะสมคิดไม่เจอบอลเคยไปอยู่ท่านอยู่เครื่องใน
มาเฮ็ดแหน่อยู่แล้วท่านี่บอกเลยส่งออกไก่นึกคมคำสอยไก่หยัง
เอาพี่ขอมาเอาเรื่องหาผมเด้อ
พูดไป
โอเค
อุดหนุน
ขอโทษมาแล้วพี่น้องเขามาซื้อแล้ว เป็นไงบ้าง
ได้ได้อ้าวป้ามากพี่
เป็นไงบ้าง
โอเคครับครับโอเคครับ
เขาว่าไงพี่หนุ่ม
หลายครับพี่น้อง โทรมาโดดโทรมาเลยก็ได้ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งห้าเจ็ดหกเก้าเบอร์
จะเข้าไปในบ้าน
เบอร์รับงานนั่นแหละ
เข้าเข้า
นะครับพี่น้อง
พี่พี่บ่าวไอพี่ช่างน้อยนั้นเหรอ
เมื่อกี้โทรมาแล้วทั้งหมดสามเจ้า
ใครอยู่นั่นบ้าง
ฮะ
มีใครอยู่นั่นบ้าง
แต่ว่าเจ้าเมื่อกี้นี่คือเป็นเฟอร์นิเจอร์เด้อคนสนใจแห้ง
มีแต่พี่ช่างน้อยใช่ไหม
ราคาก็ตามที่บอสประกาศพวกนี้กระเสียวเอาบดโกดังในราคาตามที่บอสประกาศ
เอาก็ไม่ด่า
อืม
แต่ว่ามีคม
เอาไว้อัน
ไม่หรือว่าเขาไม่ต้องมีคมวะ
เอา
ทั้งอันโซ่ซื้อ
เอาไว้ฟันไง
บอ
น้องดาวไม่ให้น้องดาวเอาไว้อยู่
เพราะน้องดาวไม่ได้ให้มิตรว่า
แต่ว่าในนี้ให้หมดเลย
ราคาโฟกรีบกับสีขายต่างหากบอกว่าแล้วเมื่อกี้
โฟลิฟซื้อมาวิ่งกี่กิโลเองไม่ถึงสามโล
สิบแปดสิบแปดโล
สิบแปดโล
ไอ้ว่าไอ้บ้าไว้กี่เหรียญอยู่นี่
รถวิ่งสิบแปดโลไหม
ต้องออกไปดีบอ
ว่ากี่ได้
แต่ต้องว่ามาดู
บ่ให้ได้ถือน้ำจักเทียรถคันนี้น่ะ
พี่ไปนั่งมากากา
โอ้ยเยอะเลยวะ
ไปกับกระสัง
อันนี้ไหม อันที่เห็นอะไรไป
แม่แซมสนุกอยู่ไหน
ขอขอไปเสนอให้พี่คนดูหน่อย ไม่ใช่หรอ
พี่อยู่บ้าน
พี่ไม่ได้ไปเลยน้องเนี่ย
เขาเคยเห็นกันบ่เขาต้องคอยจำอะไรตี
เห็น ไก่เนี่ยเจ้า
ตีอ๋อ
พี่
เอามาเปิดเลยให้ดูเลยไหนให้บอสดูหน่อยก่อน
ไม่รู้ว่าคือไหนเพราะอ้วนถ่ายมาหมด
สวัสดีครับ
ใช้จอใหญ่ไหมครับ
ครับจ้า
เออส่งเข้ากับเดี่ยวดีกว่าจะได้เปิดจอใหญ่
รถโฟล์คลิฟต์เหรอครับ
ใน iPad ไหมคะ
รถโฟล์คลิฟต์ครับ
ถึงบอ
เห็นไหม
เปลี่ยนสายเรื่องแล้ว
เอาไปเก็บเด้อ
เพราะว่าจะพกข้าวบูธเบส
อุ้ยมี มีบ้านเรือนไทยด้วยอยู่ข้างหลัง
นอนดีได้ไหมหลายห้องเล่น
พี่บ่าวอันนี้มันขึ้นโคกก่อนแล้วมันขึ้นอยู่ในไฟเนี่ยมองเนี่ย